สวัสดีครับผมเห็นบ่ครับผมพี่น้องหน่อไม้สูงๆนะ ถ่ายดิ ใส่คอนี่เห็นบ่นี่ เดี๋ยวเอาคอนี่เกี่ยวมัน เดี๋ยวเอามีดคอมาดิมาหันข้างหลังน่ะ ยับเด้อหน่อยๆเด้อ ว่าสิได้กินเพิ่น พักไปเลย ข้างล่างกำลังสิเกิดเห็ดตัวนั้น ไปเด้อ
มานี่
นี่ใส่เลย จักบ่ในน้ำไผ่นี่จักบ่
พอแล้ว
ได้อยู่บ่
ได้ได้ มา
มันก็สิข้างนี่น้ำมันต์ตัวบัดนี้
ไม่เป็นไร ฉันทำเองมานี่
บ่ ถอยถอย มานี่มานี่
มัน
หาอยากหากิน
มัดก็รวมๆแต่ เนี่ยเห็นบ่ ในคอนี่นะ
มันติดต้นใหญ่ จะต้องเบี่ยงขึ้นแบบนี้ บ่เบี่ยงแต่ขอมัน เอาลูกแกบอกดิ
เออเบี่ยง
เบี่ยงขอมันหมุนขึ้น ถอยได้ลูกนะเอาถือ
มัดแล้วมันรวมข้างแหลกไง ฉันมันลงแล้ว
ถอย
เอามาลูก โอ้ย
เหนือบากกว่าแรงกูบ่ แห้งกูบักหลายเลย
<laughs>
สิได้แบกกูบ่เนี่ย ติดกับต้นนั้นซื่อๆ นี่ นี่
เอาออก เอาออก วันนี้เอาไม้สุลงมา
บ่ มัดไม้ก็ได้ตัว สิยากอีหยัง
สิได้กิน
ภาษาหน่อไม้
มาดูเด้อ
กูก็ขุดมาแล้ว
หน่อไม้พี่น้อง แหนงมันพี่น้อง หน่อไม้ก็หลายหลายตัวพี่น้องค่ะ เทิงกอมันพุ้น แหนงมันกำลังขึ้น
ตัวเหี้ยก็หลายนะครับพี่น้อง
ที่เหี้ยก็หลายเด้อค่ะพี่น้อง หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ อย่านะ เอาไว้ครับ ส่วนที่ได้กินแกงหน่อไม้ค่ะ แม่นของง่ายเด้อค่ะ
เยอะแยะ เยอะแยะ ถอย ถอย
เทิงไหนก็
ถ่าย ถ่ายไป เอาลูกเนี้ยบอก ตัดไปหัวมันเลย เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ยิงมาดิ เดี๋ยว
เอาปลายใหม่หั่น เชาะ เชาะ
ไปนู่นไป ไปนู่นไป
ไปหาป้าเร็ว
มาเอาไปเลยยาย มา มาเอามันไปได้นี่
ไป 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 ไป
มา มาอุ้มเอา มาอุ้มเอา ไม้สิซั่วตามันนี่ หน่อไม้
<laughs> ได้แต่ท่อนมัน แทน
งาน
มาเอาหลาน เอาหลาน เออ
เขามาส่งหน้ากากหมูกับใส่ เขาขี่เลย เขาบอกให้ขับมอเตอร์ไซค์มา
อ๋อ
เออ
โอ้
มาพี่ มาพี่ เร็ว
เอา ก็สิขึ้นไปเอาหม่องหันข้างในหัน
มันมาแก๊ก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 อยู่นี่
ไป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 อยู่กับป้าเร็วๆๆ มันคาย
เอ้ย คักบ่ บ่น่ะ
ใหญ่บ่ ใหญ่บ่ติ
เออ เยี่ย
เอาไว้นี่ ไว้นี่ โอ้ย
คักขนาด
พอแล้ว พอแล้ว
สอง นี่
โอ้ย กินเลย มา ฉันจะไปเอาต่อท้าย นี่ ไผก็บ่เก่งคือข่อยดอก ให้กิน ก่อนจะไปขึ้นช้างไปก่อน
กินเบิดปีก่อนนี่
แม่มันก็เอาเด้อ
บรรยากาศริมคลอง เอา เดี๋ยวเบิ่งคลิปต่อไปแค่นี้ละ บ๊ายบาย จุ๊บๆ